แอปเกม ให้เข้ามาตรวจสอบกันในแอปเกมนะครับ โดยการกดเข้าไปที่ ข้อมูลเกมนะครับ กดตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับ กดเข้าไปที่แอป แล้วกดเข้าไปที่ เกม Line Ranger กดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เข้าไปดู สิทธิ์ สิทธิ์ตรงนี้นะ สิทธิ์ กดเข้าไปครับที่สิทธิ์ เมื่อกดที่สิทธิ์เสร็จแล้วนะครับ ให้สังเกตการอนุญาตพื้นที่เก็บข้อมูลตรงนี้ หรือสื่อตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้ทำการอนุญาตให้เข้าถึงสื่อ เท่านั้นนะครับ โดยการเช็คข้อมูลแอปที่มีสิทธิ์นี้ ให้น้องๆที่ เลือกสองบัญชีไม่ได้ให้เข้ามาดูตรงนี้นะครับ ดูแอปที่มีสิทธิ์นี้ กดเข้าไปครับ จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ แอปที่มีสิทธิ์นี้ จะเห็นแอปทุกแอป ได้รับ อนุญาตให้เข้าถึงสื่อ ส่วนน้องคนไหน ที่ไม่ขึ้น ที่ไม่ขึ้นลายสองในหน้านี้ ให้น้องกดอนุญาตเข้าถึงสื่อตรงนี้ อันนี้ลายสองนะ แล้วก็กดกลับ มันก็จะขึ้นไปอนุญาตอยู่ข้างบน นี่นะครับ ลายหนึ่งลายสองอนุญาตแล้วนะฮะ ลายสอง อนุญาต ลายหนึ่ง อนุญาต อย่างนี้นะครับ ก็ให้มาเช็คกันหน่อยตรงนี้ ให้มาเช็คกันหน่อยตรงนี้ว่ามันอนุญาตหรือเปล่านะครับ อ่า เกม Line Ranger อนุญาต ดูสิทธิ์ทั้งหมดของ Line Ranger กดย้อนกลับมาเหมือนเดิม ดูพื้นที่อนุญาต ดูแอปทั้งหมด ดูว่า อนุญาตหรือยังนะครับ อย่างนี้ จะได้เล่นได้สองบัญชีนะครับ เสร็จแล้ว กลับไป ลองเล่นเกมดู Line Ranger อันนี้จะเห็นว่าเข้าบัญชีหลักอยู่ เข้าบัญชีหลักอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่า ทีนี้ก็จะทำการล็อกเอาท์ออกมา กด ฟันเฟือง ช้าๆนะไปช้าๆ กดฟันเฟือง กดเกม กด ยกเลิกการเชื่อมต่อ ไลน์ กดตกลง กดล็อกอิน กดตกลง มันก็จะมีให้เลือกเหมือนเดิมสองบัญชีอยู่ตรงนี้ ใครไม่มีการเลือกสองบัญชีตรงนี้ต้องตรวจสอบรุ่นด้วยนะครับ เห็นมีปัญหากันหลายรุ่นแล้วนะครับ Samsung เอ ศูนย์ สาม เอส Samsung เอ สิบสอง ใครที่ใช้สองรุ่นนี้อยู่ ถ้ามีปัญหาหรือคนไหนที่ใช้สองรุ่นนี้แล้วไม่มีปัญหาก็ช่วย คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับ เห็น เอ สิบสอง มีปัญหา นะครับ ไม่มีบัญชีให้เลือก แล้วก็ เอ ศูนย์ สาม เอส มีปัญหานะครับ ก็ช่วยแจ้งกันด้วยเลยกันนะครับ น้องคนที่มีปัญหาเขาจะได้ทราบนะครับ ส่วนใครที่ใช้สองรุ่นนี้แล้วไม่มีปัญหาก็คอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะครับ จะได้ ให้ความรู้กับคนที่เขามีปัญหาว่า อ้าว ทำไมเครื่องผมทำได้ อ้าว ทำไมเครื่องคุณเป็นอะไร คุณทำอะไรหรือเปล่า เปิดสิทธิ์อะไรไม่ครบหรือเปล่า อย่างนี้ ต้องขึ้นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไลน์สอง เข้าไลน์สองไปอย่างนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะเข้ามาสู่ ยู เจ็ดสิบสอง ก็เป็น ไอ ดี สอง ของลุง ซึ่งก็เล่นได้ปกตินะครับ ลองไปตรวจสอบกันดูนะครับ สำหรับน้องๆที่มีปัญหานะครับ ลองไปตรวจสอบกันดูที่ลุงทำให้ดูใน ขั้นต้นเมื่อสักครู่นะครับ การ เปิดอนุญาตการเข้าสิทธิ์นะครับ ไปดูสิทธิ์ของการใช้ในเครื่อง ดูการล็อกอิน ไลน์ ไอ ดี ที่สอง ว่าล็อกอินเรียบร้อยหรือยัง เปิดสิทธิ์หรือยัง เปิดสิทธิ์ทั้งหมดหรือยัง เปิดสิทธิ์ในเกมหรือยัง นะครับ อ่า ที่แน่ๆ iOS ไม่สามารถทำได้ในการโคลน นะครับ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นใหม่ได้หรือเปล่านะ iPhone สิบสี่ อะไรเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ถ้าได้ก็ช่วยแจ้งมาด้วยแล้วกัน อ่า โอเคก็ประมาณนี้ มีข้อซักถามสงสัยอะไรนะครับ ถ้าลองทำแล้วไม่หายก็คอมเมนต์กันมานะครับ ขอความกรุณา เอ สิบสอง กับ Samsung เอ ศูนย์ สาม เอส รบกวนตอบคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทำให้ได้นะครับ ขอให้เล่นกันได้นะครับ เล่นได้สองบัญชีก็จะได้สนุกสนุก จะได้เล่นแล้วไม่เบื่อนะครับ จะได้เล่นสองบัญชี ไปแล้วครับ สวัสดีครับ